ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นแล้วเนาะ แล้วก็ซอยอันพี่น้องพริกเนาะ เพิ่มพริก บ่สะใจ เนาะ พริกใส่ อืม อืม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮาสู่ขู่สู่คนมาพอกับสไตล์คือเก่าจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้สไตล์พาพี่พาน้องเฮามากินอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องเริ่มจากอันนี้เลยพี่น้องส้มปลาน้อยพี่น้องจ๋าเฮ็ด เฮ็ดไว้แตะโดนพุ่นละแต่ว่าแช่ตู้เย็นไว้ก็บ่เสียกินเป็นได้เป็นเดือนพุ่นละพี่น้อง สวดถ้วยเลย ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นแล้วเนาะ แล้วก็ซอยอันตะไคร้พริกสดใส่ อืมบ่มีบักเขือคืนใส่ดอกพี่น้อง แล้วก็แหนมพี่น้องจ๋าแหนมงัว อันนี้แกะแล้วแหนมงัว ห่อบักใหญ่หนึ่ง ห่อไว้ไป <laughs> ท่อแขนบ่พี่น้อง ท่อฝ่ามือหนึ่งใหญ่ฝ่ามือหนึ่งพุ่นละแล้วก็ปลาแห้งพี่น้องจ๋าปลาแห้งก็เฮ็ดเองเนาะแล้วก็แคบไก่ซื้อแล้วก็อันนี้พี่น้องแหนมปลา แหนมปลาก็เฮ็ดเฮ็ดเองได้นี่พี่น้องจ๋า ส้มปลาหั่นล่ะ มันอุ้ยเขาฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยฮ้อนห่วยห่วยห่วยคนห่วยห่วย <laughs> ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องจ๋าขอให้มีความสุขหลายๆสวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็อยู่กรุงเทพกรุงไทยอยากเมื่อบ้าน เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ก็ฟ้าวเมื่อเด้อพี่น้องเด้อเมื่อไหว เมื่อรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนาะ อืม ขอให้ผู้เฒ่าเพิ่นดีใจซั่นล่ะ เอาเงินใส่ซองซื้อขนม นมเนยไปฝาก เพิ่นก็ดีใจแล้วพี่น้องผู้เฒ่า อืม ไปรดน้ำดำหัวเพิ่นก็ดีใจ ผู้ใดเมื่อบ่บ่ได้เมื่อบ้านก็ โทรไปเด้อพี่น้องแล้วโทรไป อีพ่ออีแม่ อยู่สุขสำบายดีบ่ <laughs> เมื่อบ้านโอนโทรไปขอพรเพิ่นตั่วเนาะผู้ใดบ่ได้เมื่อ ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นให้พร มีแต่แนวส้มๆพี่น้อง เขาเรียกแคบ แคบหมูมาตัดส้ม อืม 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 แซ่บ ไปตำบักหุ่ง เลยผสมซ้ำเนาะพี่น้องอืม พริก อืม เดี๋ยวไปเอาพริกมาอีกจากหน่อยก่อนพี่น้อง บ่พอ พริกโดดลูกโดด อืม อืม น้ำป่า อืม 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 ชอบ แค่เขา อืม สวง จุกเลยพี่น้อง แหนม ครับ อืม อืม บักพริกออกมาเป็นโลก็สิเบิดเป็นโลแล้ว หมดไป พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เนาะ แหนมงัว อืม อืม สไตล์สั่ง หมูหัน ให้อืม พี่น้องกิน บ้านเฮาพุ่นล่ะ เจ้าของอยากกินหมูหันก็มีให้กินดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องได้กินก็ซ้ำสไตล์ได้กินละ หมูหัน ทางไปอุดรอุดรสังคม อุดรหนองคาย อุดรสังคม สั่งไว้มื้อนี้ล่ะ มื้ออื่นให้ หลานไปเอา กินสงกรานต์ อืม ถูกยัง สามพัน อืมแซ่บโพดโพ ข้าวก็นุ่มนุ่มหอมหอม อืม กินข้าวเหนียวมันหลดอิ่มไว้ไหมพี่น้อง ก็จุก ก็จุกแนวหนึ่งบ่ อืม สะอ่อนแหนม แขนแขนอันตันนี่ดิแซ่บแซ่บสุดเพอ อืม อืม เบิดกับพี่น้องอืม เบิดห่อพริก หัวหวานใส่กำบักไงนะ เบิดทำ อืม ป่า ทอดใส่ถุงไว้ แซ่บแซ่บ คือก็ตำบักหุ่งสุดยอด ผัก เบิด ภาษา กินได้เลย กินได้บ่ <laughs> ดอกไม้ อืม เบิดแล้วก็สลัดเขียนลงไป จุกมันพี่น้องอืมน้ำตก น้ำก็หอมบักง่าย กินน้ำรองคอก่อน จุกในอกโอ้ยสวงวะ <laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่ติดตามรับชมสไตล์สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทยเด้อพี่น้องความทุกข์อย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีปีใหม่แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อสุขสมหวังทุกประการดูแลสุขภาพไปละจ้ะพบกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะ